สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องแขกแฟนเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้อง กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เฮาก็เมี้ยนถ้วยเมี้ยนบ่วงแล้วพี่น้อง แพ็คเนาะ นี่ เฮ็ดแบบนี้ เอาไปส่งเพิ่นนะพี่น้องเนาะ หากะแล้วพี่น้อง กำลังเก็บถ้วยเก็บบ่วงส่งเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ เก็บหม้อเก็บชามพี่น้อง แพ็คถ้วยแพ็คบ่วงเนาะ หลังจากเฮ็ดแล้วสาวแพงกะกำลังสิขั่วซี้นพี่น้อง เฮ็ดกิน ขั่วซี้น มืดๆ เนี่ยพี่น้อง จากมืดๆ แน่ นี่ขั่วน้ำมันกันพี่น้องเนาะ มันกรอบก่อน หอมเลยพี่น้อง แรงนะ
ข้าวที่เจ้านั้น น้ำอัน น้ำกระถุงเกลือ แม่จะว่า กระถุงเกลืออยู่ในโต๊ะว่ะ
เด้ แล้วสินะ ใบเกลือ
แม่อยากอัน ผู้นี้อันกินข้าวอะไรล่ะ
ใบเกลือบ่
ตัวใดลูก
เด้ เกลือนี่ นี่ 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 นี่
เออ งามแต่เกลือ โอรสอันกินมาเป็นไง ที่จะครบแบบนี้ ยังไม่ได้มาเนาะ กิน
แม่น
ที่เราเข้ามาจะนุ่มกว่า แห้งเพลียแห้งเลยเนาะ
เมื่อยนะ
เมื่อย
เมื่อยก็ต้องเฮ็ดแล้วเพิ่นว่า
แห้งเลยกูหันบ่ได้เข้าไปหามันเด้อกูหันอยู่นอกกำลังแผนค่ำกูนอกบ่รู้ลูกก็กูบ่ได้ผูกแขนใช่ป่ะ มึงได้ไปปูเผื่อสิกูก็อายคนแล้วว่า ปานมึงมา มึงมาอันมาเบิ่งมึงเนี่ยโอ้ยอย่าไปเว้ากู ลูกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยเลย
เนาะ
เพราะว่าเมื่อคืนให้กูอันเขา
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ขัวซีแล้วจะไปเบิ่งทางนอกว่า เพิ่นพร้อมแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง
เออ แนวละบ่เฮ็ด
กำลังเมี้ยนถ้วยเนาะ
มันละซาว ใหญ่กับใหญ่เด้อ ใหญ่กับใหญ่ น้อย
นี่ว่ะ นี่ระวัง มันคือมีน้อย
เนี่ย
บ่แล้ว น้อยก็น้อย ใหญ่ก็ใหญ่
สีดำส่งเพื่อยังแบบ แต่เขาก็แต่งข้าวมากินพี่น้อง
ปิ้นทางหน้า ปิ้นทางหลัง
เอาสบายดีบ่ยาว
กำลังว่าสิ
นั่งเบิ่งบ่
เข้าใจว่าปิ้นทางหน้าหรือปิ้นทางหลัง
สบายดีเนาะ
โดย
เบิ่งแต่แม่แล้วเสร็จบ่วงอยู่
<laughs> ล้างเลย เจ้าล้างแล้วให้เพิ่นเสร็จเนาะ
โดย อยากเห็นน้องนะเสร็จเดี๋ยวนี้
เพิ่นเวียกหลาย <laughs> เอามาเลยนะ
เสร็จบ่วงง่ายเบิ่ง
อ่ะ สบายดี สบายดี
สบายดี FC มาเด้อ มาเสร็จบ่วงนำกัน
โอ้ เสร็จบ่วง
ติดต่อผู้บ่าวให้น้องสาวเด้อ
โสด
โสดบ่
เออ โสด
โสดบ่โสด
ทั้งโสดทั้งสด
เอ้า บ่ได้เสร็จได้บานจับกันเลยเลย
เป็นปีห้องบ่
พร้อมเปย์
โอ้ พี่น้องเอ้ย
พร้อมเปย์ เปย์หยัง เปย์ผักเปย์เหรอ
เออ เปย์หมด
สอง สาม
ไหลไปใส่
เมือเฮือน
เมือเฮือนไผ มันสิเมือเฮือนไผ อ่ะ พอเวลาเฮาก็สิแต่งผ้าขาวก่อนเนาะ
โดย
เออ ซอยหันจีนบ่อนดอกไฟสีเหลือง
แล้วนะ
วงเวียนมัน
มันเฮ็ดจะเฮ็ดหยัง
จีนดอกไฟสีเหลืองมึงจอดนี่แหละ กู
เฮ็ดเจียว เฮาสิกินข้าว
เออ มึงเข้ามาซอยเป็น
เอาเจ้าสิกินข้าว
ในบ่อนอันนั้นโดยยาว
กินข้าวกับใส่ข้าว
อยู่ในบ่อนเฮือนครัวหันหาเบิ่ง
ทางขี้เกียจเด้อลูก
มึงมานี่มัน มึงมาทางนี้นะ มันอยู่เบื้อง
เห็นแต่นั่น
มันอยู่เบื้อง
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
มึงมาแต่
เอาแล้ว
ยังตกลูก
เบิ่งมา กูถ่ายรูปให้มึงเบิ่งนี่ เบิ่ง
นี่พี่น้อง
หันยา
กินพันข้าวปุ้นนำกันเด้อ
เอิ้นมาก่อนกินน้ำเลยเด้อ
กินนำกันเด้อลูกเด้อ ใส่นางใบเด้อจ้ะ
เออ เบิ่งถ่ายรูปให้เบิ่งก่อน อย่าพาไป
ข้าเฮ็ดป่นกบ ข้าเฮ็ดอ่อมกบก่อน
แล้วก็
อืม
แล้วโทรหาบ่
เอาบ่วงมาจิกให้ดิ
ซาให้ไอโบเบิ่งแน่ซา ให้ไอโบเบิ่งแน่
นี่เสียวเนี่ย
ได้ยินแล้ว
ของขนมเลย
เออเออ
ต้องหาวันอยู่นี่นะ
คือพักหรือว่าลูกไว้บางที
กินตะวันเนี่ย
ย่างกินแต่ว่ายังงาม
ลูกค่ะอย่าให้มันเตะบ้านแม่มันถึกอันของกินนะ
ใครจะ
นะก้นเหรอ
ต้นกับไผ่
อย่ามันเตะบ้านเด้อ
แม่บอกว่าบ่ให้เจ๊บ้าน
เตะบ้าน
กิน
อืม
มาน้ำก่อนกูแน่กูสิล้างมือ
เขาก็แล้ว
เบิดแล้ว
มาให้แดงเนี่ย พอดีกว่า
จิ๊กมันหมักกระหล่ำ
ที่บ่ได้คายแข็งแล้วอะ
ข่าวหาวันจันทร์
หนัง
น้าเลยยังได้คายนะติ
เออเริ่มหนาวแล้วค่ะวันจันทร์
เห็นบ่เห็น เห็นแล้วเขา
เอาเนี่ย
อืม
ก็เริ่มหนาว
เห็นไหม
เข้าก็จะซื้อไปอุ่นลูก
บ่เป็นยังแม่กินได้อยู่ มันเข้ามาอยู่
เบิ่งแม่
เบิดเด้อ
ไวไว
เบิด
แรงเลยขึ้น
มาพี่น้องกินข้าว
หมูแต่
หนาวพี่น้องเนาะ
เคยอยากเขา
หนูแรงวาน
เกลือเขา
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยยังเกลือ
งานเราเบอร์เฮ็ด
เป็นเราย่างซื้อกับพี่ต้มมาผักพอดีไหมมาผักแล้วไปกิน
ไม่มาแบบ
มัวมัวๆเนาะ
ที่ใหม่ใหม่
เบิดแจ้
ใหม่กับใหม่เหรอ
ไม่ไม่จ้ะ
ได้แซ่บ
จักมาเอา
กินข้าวพี่น้อง เศร้าอายเลยตีบ่ยาว
ฮะ
ป้าติข้าวบักใหญ่หนึ่ง
เอาไปถามบ่จะมาถามให้ไอ้ครับ
อายไม่เคยไหน
จะมาถามไปถามได้ไอ้
ได้ก็เป็นลูกมันไม่ได้อาย
มาเพื่อน
อายนะยอมหัวจะตั้งอีกแล้ว ไอ้พ่อบอกแบ้นลูกเคย
เอ้าเนาะไอ้ได้แต่บ่เป็นมันก็ดึงออกอยู่
มาบ้างแล้วมันชอบแล้ว
มันมากับไผ
บ่ได้ถามเลยแม่
มาเลยมา
มามามาถามมา
ได้มาก่อนละ
เมาเลย
คนถามหา
ไก่พ่อแบบนี้ชอบเนาะ
เงินอย่างเนาะ บ่
แม่เอาตังค์มาเลยแหละในข้างเจ้าทาง
ตังมา
ชิมเจ้มึงอ่ะ
เออกับแบม
ได้ยินมาถึงเลข3โตนะ
เอาแหละไปนั่งผูกก็ได้บ่ มันจังถึง
มันจ่ายมันเป็นอะไรล่ะ
ซื้อหมูเดียวก็ถึงแล้วว่ะคือมันเองแหละ
คนดวงดีคนดวงดีเด้
990บ่
จริงเงินเฮงกับอันปิ่นปิ่นงอจนเบิร์ดฟ้า
พี่เมย์ก็ถือเลย
ฮะ
พี่เมย์ก็ถือ
แม่เลย ไม่ใช่กระถึกบ่
สองพัน
ถามโตบ่
แน่แน่มันห่าวอยากไปหลินเนี่ยค่ะ
เอานี่นะอย่าบ่เฮง
ไปผ่านบักแหล่
ได้ใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
โอ้พอดีไปเลี้ยงกินงัวบ่
โอ้ว่ามันบอกมันสั่งมากินสองจานไหนสองจาน
สองจาน
มาพนังมากิน
บ่แซ่บนะ
กลับมากลับมา
เออไม่ต้องอ่ะ
หมอเอิญนะ
บ่เงินมานั่งพี่
ไม่อยู่จ้ะ
เงินสิกมากันได้
ฮะคนนั้นกินข้าวหน่อยเลย
เธอได้แบบนี้มา
กินน้ำมันเลยแค่นั้นแหละ
เอา
ของไผ่นี่บ่
บอกอยู่เอิญนะ
เกือบเหยียบแตกแล้วใช่
ทางจีน่า
อีหยัง
คิดว่าเจ้าสิกินอ่อมกบ
กินตัวกินเนี่ยข้างองกบก็ย่างองกบ
เอออีแม่ยังออก
กบต่ออีก
ได้ขอบคุณได้ขอบคุณทั้งหลายเนาะ
เห็นไหมแล้วหมอพี่ไอ้ได้เลยหมอนี่
มาแหละมันอิ่มว่าทุกอย่าง
ถือจะได้แหละเลขสามตัว
โอ้ย10,000 กีบ
ว่า4,000กับ9 ล้านเนาะ
อีกแสนอีกแสนปลาย
เออสามโตสามโต
ให้กินมัน
อีเคก็คืออีเคอีเคที่ก็แสนปลายบาทแสนปลายกีบ
โอ้6-70 ล้าน
อันเขาจะโทรมาซื้อแล้วเขา
เขาออนเออแอนก็ถือคนละ10 20,000เบิดน้ำ
เราเองได้เออเขายกเลิกเราเอง
ฮัลโหล
เวียของถือ
พอแล้ว
10,000
เออมึงถ่ายบอลหันปิงจีนนะมึงอยู่หันปิงจีนบ่
บ่ได้จงซะมันบ่หลายบ่จงหรอกซื้อมีไว้ให้เราเราสิมาจะ
เอาวิวงเวียนมามึง
แต่ว่าเรากินมา
ก็น่าหันไปกินรถกันแล้ว
อ่ะแบ่งไป
มึงหน่อยเสร็จแล้ว
แบ่งไง
จังเราสิมาฮอดมื้อใด
แบ่งกันแล้วเลิศมักหลาย
ไปต่อยไป
แบ่งก็แบ่งมารับไปส่งน้ำมันอยู่ตรงมาลา
หนึ่งบาท
นมละถูก
มาลาย
ไก่ดักแขก
ไปซื้อปิ้งปลาก็ได้
9 โมง 2 โมง
ไปได้นอนคืนน่ะติ
อืม
ขี่รถมาแล้วเมื่อยเนี่ยเมื่อยอยู่ไสแล้วก็นอนอยู่หัน
บอกนั่นแหละว่าต้อง
นอนในรถ
ต้องข้าว
เมื่อยแล้วก็นอน
เพื่อชีวิตเพื่อความ
ปลอดภัย
มื้อแล้วมากอะไรจะมาเมื่อเองแล้ว
เรามันมื้อไหนเรา
ยังมากเลย
เรามานอนอยู่โกเซ่มื้อน่ะถ่ามันแจ้งแล้วจะขี่รถ
รุ่นนี้มีแต่ขาไก่ห่างคันขาไก่ห่างกินบ่แซ่บ
กินเรื่องน่ะ
ขาเอาขาลงมันผัด
อืม
จีด
เอาถึง
ขาไก่ห่างคือเอาโต้
รุ่นนี้แม่ไหนอันกินข้าวไก่ห่างรุ่นนี้แหละผูง่อยผู
กำลังจมเลยว่าจมบ่มีเงิน
รุ่นง่อยโต๊ะ
ตมาด
ถือสามตัวเลย
ตมาดใส่
มันเฮงซื้อตัวเดียวก็ถือโลกเลยมันเฮง
คนบุญมี
มึงก็ซื้อเราตัวเดียวขลอลง
คือตอนนี้เราเป็นไต้ทูบมันเป็นตัวเดียว
อืมไก่ถูกใส่
เอาวันทูบมาตะวัดมหาโศกอันนี้แล้วเขาเรือไทยก็ไต้ทูบนะมาสิได้เอาเฮงว่ะมา
ตลอดเลย
คนเฮงหลายเลย
ไอแพทก็เนาะตอนนั้นนะแพทเนาะทั้งเหล็กลาวเหล็กไทย
นี่บ่วงค่ะเด้อ
เขาบ่ไต้ทูบมันให้ทิ่มละงานมาคอยสิไต้เอา
เออ
มึงที่ถือ
ทำให้ใบเนี้ยบวง
เอาบัวมันน่ะ
ก็เลยว่า
ผักบัว
บัวบัว
บ่แม่นจุ ผักบ่วงบ่วง
หูเมียก็บ่ดีปานเด้อ หูตึง
มาเอิ้นนะบ่อันอย่างเอง
เด็กน้อยเอาไปส่ง
อยากเป็น ปิ้งงัวบ่กินซ้ำสงสัยเป็นมื้ออื่น
กินงัว
กินนะกินอื่นก็ได้นะ
จะแบ่ง
เพิ่นกิน
ห่าว
โปรเจกต์มืออื่น
ห่าวลองๆอยู่เลยวันนี้เป็นอะไร
กูมานั่งกับคุ้มมันกูกินเบียร์เดียวนี่ฮะ
พักเป็นยังมีหรอ
แล้วมึงคุ้ม
นั่งถ่ายอยู่
เอาเป็นงัวเบิดบ่
มันซีเรียส
อ๋อแต่เว้นกูผัดบักปาน
คนเขามีความ
บักปานออก
กูไปนั่งเบิ่งก่อนมัน
ปานยัง
จักยังดอกกูอ่านแก้ว
มันมีเวียกอยู่ค่ายบัด
ปานคิวฮะ
โทรส่งไปกินมังบ่รู้กูถูกเลขดอกกูบ่ได้มาบอก
ผู้เปิดห้างก็บ่ไปกินกับครูแบบ
แบ่งมาทั้งหมด
ไปแล้วก็ ไปนั่งกับมันสองคนแล้วแม่ออกไปเอาแม่ออกมาไปนั่งเป็นสาม
แบมโมเมนต์
แล้วใจคือปิงว่ายังไงกินได้กินอื่น
ไม่รู้ว่าทำแบ็คกินอยู่แล้ว
เอาว่าวงเวียนมาถามวงเวียนอยู่เอซีดีดา เอามีจากวงเวียนป่ะ
เออก็แม่นแล้ววงเวียนน่ะก็แม่นคือกัน
บ่แม่นวงเวียนน่ะนะ
ก็บ่แม่นวงเวียนเลยยังอยู่ วงเวียนเดียว
ไผเอซิบิดา
ว่าทั้งแบ่ง
แบ่งอยู่ยังแบ่ง
บ่แม่นคนเซโนนะเขาว่านั่นน่ะ
โอ้เงิน
สามเหลี่ยมมันน่ะ
พี่น้องครับสามเหลี่ยมทองคำ
มันใกล้เฮือนมึงนู่นแหละน่ะ
เคยไป
เรียนโรงเรียนเบื้องนั้น
มันเป็นสามเหลี่ยม
ว่าไปเล่นอย่างเงี้ย
ดองอีกเงินอีหยังกับผู้ดีเบิด
พอดีงาม
อากาศพอดี
ก็สิเหลือ เหลือลาย
พอดีลูก
พอดีแบบ
เรือคันว่าเรื่องเรือ
เรือนะถือว่า
เรือก็บ่ได้
เรือเครื่องหมอกแกงน้อย
เรือพอดี
เรือแบบพอดี แบบว่าแม่โต๊ะก็คือว่าสิบ่พอบัดนี้พอดี
บ่หลายบ่น้อยเนาะ
ข้าวก็เด็กพอดีกินน่ะ บ่แม่นว่าสิเรืออีหลังเรือนะเรือพอดี
ลูกเออ
จะได้จะเห็ดลาบจีนลาบดิบ
เองรับดิมาเสีย
ลาบสุกบ่เลยแหละก็แล้ว
เบิดเลยไหน
มันบ่มีงัวเผา
บ่แม่นธรรมดาเห็ดสุกๆหรือดาดลวกออกไปเพราะว่าขึ้นโต๊ะฮะ
แดง
อันแม่นอยู่เห็ดในคนทางบ้านอันเจ้าบ่าวกินขนาดแล้วเอาขึ้นแต่โต๊ะเจ้าบ่าวบัดเวลาย่อขึ้นโต๊ะแล้วลวกเอานะเอาวัน ลวกจ้ำเอามันสุกแล้วมันอาจจะมีคนกิน
มันเสีย
ส่วนลายเขาบ่ปานใดดอก
เป็นบทเรียนขนาดมีงานอีแฟตอีก
เอาเนาะ เอาก็สิเน้นงัวเผาหลายๆแล้ว แต่ว่า
แม่กู
เศษซ้ำน้อยหนึ่งนะแต่ว่ามันไปบ่มีงัวเผา
อันดองน้ำเพชรพูนจัดอยู่พุ่นตอนอยู่ใสสะอาด
เอออยู่พุ่นละ
อ่ะมันเดินขักได้มันมีเดินครับ
เพื่อนแล้วเด้ถามหอดกันมา
สะอาดหมดเลย
จักพังไป
เจริญสุขเลย
เจริญสุขเนาะเจริญสุขอะ
ลังเทื่อกาเว้าสองเฒ่าสอง
จับโต๊ะ
เว้าสองเฒ่าสองแก่แล้วก็เอาเงินอยากกระทงแล้วก็อยาก
อย่าเว้าแล้วก็เอ้ยอยากเฮ็ดเนาะ
เงินก็ว่านั่นแหละ
เอ้ยเงินก็ว่าแบบนั้นแล้ว
เขา
บ่ได้ต้องได้เฮ็ด
เทื่อ เดียวเนาะเขาก็จะมีหูมีหอยมี
เอเฮาบ่ได้เฮ็ดตลอด
ບໍ່ແລ້ວ.
ເທື່ອດຽວມັນແລ້ວ.
ຂະໜາດນີ້ຍັງ
ຄູ່
ເນາະ ໃຫ້ມັນແລ້ວໂລດ.
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຮອດພີ່ນ້ອງ ທາງອັນສາລະວັນ ທາງປາກຊ່ອງຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດ ເຂົາວ່າຄືບໍ່ຮອດ ເຂົາວ່າ.
ເຮົາກໍເບິ່ງ ຖ້າຂ້ອຍຮອດຍັງຫຼາຍລະ.
ໝູ່ຂ້ອຍແຮ່ງເບິດເຊໂນ.
ອັນສ່ວນເບິດ.
ໄປຕະຫຼາດ ພີ່ນ້ອຍຊິ ນ້ອຍຄິດ ບັກມີ ມີເອີຍ ໄປຮອດ
ບັກຫຼ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດ ແອກຮອດໄປສຸດໜ້າ ມັນໄປຮອດຈຸດຈອດ.
ອັນນີ້ໃຊ້ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງເຫງົາ ເຮົາ
ໃນຕະຫຼາດເຮົາບໍ່ໄດ້ບອກໃຜເລີຍ.
ໂອ້ຍ ກໍມີແຕ່ບອກໝູ່ວ່າເຮັດນ້ອຍໆ ເຮົາບໍ່ເຖິງເດີ. ເຂົາກໍຮູ້ຈັກເນາະວ່າເຮົາເຮັດໜ້ອຍ ເຂົາກໍເຂົ້າໃຈ.
ຕະຫຼາດກໍບອກເຂົາວ່າບໍ່ໄດ້ຮອດ.
ແຖວນີ້ກໍບອກເທົ່າໃດ ວົງວຽນເຮົາຊື່ໆ ແຕ່ວ່າບອກແຕ່ໝູ່ມາເຮັດວຽກຊ່ອຍນະ.
ຍັງຢູ່ໄດ້ ຈະໄດ້ໄປຕັ້ງ
ເສດຖະກິດຄຸມື້ນີ້
ແບບອີດໝູ່ຄູ່ຂ້ອຍກໍຍັງຈົນຊິບໍ່ບອກ ແລ້ວບໍ່ບອກບໍ່ໄດ້ລະ.
ໝູ່ສະໜິດເນາະ.
ໝູ່ສະໜິດສາມສີ່ຄົນຕ້ອງບອກ.
ມັນເສດຖະກິດຄຸມື້ນີ້ຫາຍາກ ຫາເງິນ.
ແລ້ວຂ້ອຍມາຄິດງໍ້ໝວດເຂົາເຈົ້າເຮັດຜ່ານມາເຮັດໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ຄືເຂົາອີຕິເຂົາ
ເງິນເຂົາຫາເງິນນະ
ລູກທຶນ
ນະ.
ເຈົ້າໄດ້ກີ້ເຄື່ອງມັນກໍບໍ່ໄດ້ແພງ.
ກະກຽມຫັ້ນນະຕິ
ເຄື່ອງເສຍຫຼາຍ.
ຊອຍນີ້ທີ່ເຮັດເງິນຍັງບໍ່ປານໃດ ເງິນບໍ່ໄດ້
ເງິນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນແຫຼະ ມັນຍັງອັນນັ້ນ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງຄວາມກະກຽມ
ເນາະ
ແຕ່ເມື່ອຍ ຄວາມເມື່ອຍ
ເອີ ເມື່ອຍນີ້ສຸດຍອດເລີຍ.
ເຮົາກໍຍັງເມື່ອຍນະ ເໝືອນເຈົ້າສາວ.
ໄປເຜົາໝໍ້ແກງໝໍ້ກາງໃຫ້ມຶງ ມັນຍັງເມື່ອຍອະ.
ເມື່ອຍນີ້ແຫຼະ.
ຕື່ນມາຂະໜາດດອງເງິນໜຶ່ງຄາບຈົນລາບໍ່ຕື່ນມາ.
ຍ່າງເຈົ້າສາວຍ່າງຈົນຂາລອຍ ຈົນອີລາກອີເລືອ.
ເອີ ແລ້ວເມື່ອຍຢູ່ ແຕ່ມ້ຽນເຄື່ອງມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ ມັນໜ້ອຍ ມັນໄດ້ແລ້ວ. ເອົາເລື່ອງ
ໂອ້ຍ
ດອງອີໄໝ ດອງໃຫຍ່ ມ້ຽນເຄື່ອງອາທິດໜຶ່ງ.
ດອງອີຈິກຍັງໃຫຍ່
ເຮົາກໍປະມານທິດແຫຼະ
ຕຽມເຄື່ອງ 3 ເດືອນ.
ເບຍ 30-40 ລັງຍັງມີແຕ່ປວດຄໍທອງແດງ.
ເບຍເຫຼືອ ເບຍ 100 ລັງ.
ເມື່ອຍອີ່ຫຼີ
100 ລັງເຫຼືອ 30.
ເມື່ອຍຍັງເມື່ອຍ ຜູ້
ມ້ຽນ 7 ມື້ ໄປຊື້
ເປັນເຈົ້າຂອງງານ.
ອັນນີ້ເບິດບໍ່ ຮອດ 60-70.
ຕ້ອງເບິ່ງເນາະ ຢ້ານແຕ່ອີ່ຫຍັງບໍ່ພໍນະມຶງ.
30 ປາຍບໍ່ຍັງ.
ຢ້ານໝູ່ເວົ້າຂວັນ ຢ້ານຄົນເຂົ້າໂຕະແລ້ວບໍ່ມີຂອງກິນ.
ຢ້ານແຕ່ໂຕະບໍ່ພໍກັນ
ເບິດເທົ່ານີ້ໄດ້ບັດນີ້.
ຢ້ານແຕ່ນັ້ນຊອງ
ເບິດເທົ່ານີ້ເດີບັດນີ້ ເອົາມາລະ. ຕອນມຶງກິນແຕ່ນ້ຳ ຕອນບໍ່ໄດ້ກິນ.
ດອງນາງໄມ້ຫາເບິດ ເບິດງົວສາມໂຕ.
ແບ້ອີກ ສະຫຼຸບແບ້ອີກເນາະ.
ໂອ້ ຄົນເປັນພັນ
ບໍ່ໄດ້ນອນເບິດຄືນ.
ພັນ ນັບພັນເລີຍເນາະ.
3 ໂມງ ຈັກໂມງ
ຄັນຈ້າງຄົນເຮັດນະ
ຊອຍຊີ້ນສອງໂຕ.
ຈ້າງຄົນເຮັດຫາຫຼາຍ ເບິດຫຼາຍກວ່າຫັ້ນ.
ແຂກມາເບິດແລ້ວ ຄົນອື່ນແລ້ວເຂົາລາແລ້ວເຂົາເມື່ອຍແມ່ນລະວະ. ຂ້ອຍແລະເປັນເອື້ອຍນ້ອງ ແລະເປັນສຸມໃສ່
ເບິ່ງລະຢ້ານບໍ່ພໍ
ສົບເຂົ້າໂຕນັ້ນ ສົບເຂົ້າໂຕນີ້ ຢ້ານມັນບໍ່ທັນເດ້. ສຸດທ້າຍກໍຖືວ່າທັນ ທັນກັບເຫດການ.
ມັນກຸ່ມ ຈະກຸ່ມໃຜເອົາ ກຸ່ມຂະໝີນເຂົ້າມານີ້ມີ
ຊອງຢູ່ເຈົ້າບ່າວກັບເຈົ້າສາວ ແລ້ວເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ຢ້ານແຕ່ໝູ່ເຂົ້າໂຕະບໍ່ຄົບບໍ່ຫຍັງ ຢ້ານແຕ່
ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມ້ຽນພີ່ນ້ອງ ຖຽງກັນອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ ມັນໜາວແຮງພີ່ນ້ອງ ໃຜກໍຂີ້ຄ້ານອາບຮອດນ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ອາບໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ຍາວລາກ້ອງກ່ອນເນາະ ເຮົາກໍຊິໃຫ້ນອນກັບໝໍກ່ອນແລ້ວ ຄັນບໍ່ອາບນ້ຳນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໜາວອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຫາຕ້ອງໄດ້ຕົ້ມນ້ຳອາບໄດ້ ບໍ່ຍາວກະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສະບັ້ນນະເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນກໍຕົ້ມນ້ຳອາບເນາະ. ສະບາຍດີໃໝ່ ກິນ
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ກິນອີ່ມແລ້ວ
ອີ່ມຮຽບຮ້ອຍ ແໜ້ນທ້ອງ.
ສາວແພງກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ສາວແພງກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວແພງຕະຫຼອດມາເນາະ. ຖ້າສາວແພງເຮັດຜິດພາດປະການໃດພີ່ນ້ອງ ເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງໃນຄລິບນີ້ ສາວແພງກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ສາວແພງກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແຂງແຮງເນາະ. ໃນຄລິບນີ້ສາວແພງກໍຂໍກາບສະບາຍດີ. ເພິ່ນມ້ຽນຜ້າຂາວເນາະ.
ຖາມໜາວປານນີ້ ພໍ່ມັນກໍນອນຈຸ້ຍ.